สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้ว ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่าทั้งหมด ห้า ตัวนะครับในวันนี้นะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะครับ เราก็ไปที่แป้นพิมพ์การโทรนะครับ เรามาดูนะครับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตตัวแรกกันนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ตัวแรกนะครับให้เพื่อนกดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันแปดแปดสี่ห้าสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิก นะครับ ใช้งานได้หนึ่งวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวที่สองกันนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ทรูมูฟ ตัวที่สอง ให้เรากดดอกจันเก้า สามห้าดอกจันเจ็ดสี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่เจ็ดจิกนะครับ ใช้งานได้เจ็ดวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวต่อไปนะครับ คือตัวที่สามนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวที่สาม ให้เพื่อนกดดอกจันสองสองสองนะครับ ดอกจันสี่แปดแปดสี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สิบจิกนะครับ ใช้งานได้เจ็ดวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูตัวที่สามกันนะครับ ตัวที่สามนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ตัวที่สี่นะครับ ขออภัยตัวที่สี่นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่สองจิกนะครับ ใช้งานได้ห้าวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เราไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ให้เรากดดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันห้าห้าสี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งวัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ไม่ทันก็ให้แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีทั้งตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ หรือถ้าคนไหนไม่ทันก็ให้ดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือว่ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่จากช่องชัชวาลสไตล์นะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ